เรามาอยู่กันใน Age of Empires ภาคที่ 4 นะครับดีจากกระผมทุกที่ครับและขอบคุณที่วัดด้วยเนาะสำหรับเกมฟรีนะฮะ เรามากันที่ตัว replay เนื่องจากเพิ่งทำคลิปเกี่ยวกับการปะทะบอทยากสุดไปนะครับในวิชาของการใช้ประเทศ Mongol มา rush tower หรือว่า rush ในการสร้างป้อมให้เร็วที่สุดแล้วก็จบเกมตั้งแต่ยุคแรกนะครับผมก็จะใช้วิธีแบบเดียวกันนี่แหละแต่เอามาพลิกแพลงนิดนึงในการเล่นแบบกับผู้เล่นจริงๆนะครับ ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามของผมนะครับผมเล่นเป็น Mongol แน่นอนเนาะประเทศเผ่าที่ผมถนัดที่สุด คู่ศัตรูนะครับเป็นริชาร์ด8นะฮะซึ่งก็ใช้8เป็นโรมันเขาก็เหมือนจะชอบโรมันแหละก็เลยเล่นประเทศโรมันไปนะครับโรมันเป็นอีกหนึ่งเผ่าอีกหนึ่งประเทศที่ผมเริ่มสนใจขึ้นมานิดนึงแต่ว่าแอบเล่นยากอยู่หรือเปล่านะฮะยังไม่ได้ลองกัน
Będzie wartowa.
มาดูกันนะครับว่าผมจะเอาไปใช้ได้หรือเปล่าคืออยากจะเอามาเป็นเหมือนหลักฐานนะว่าบิวตี้อะไรนะคลิปนี้ผมแนะนำนะครับสามารถเอาไปทำเป็น เอาไปใช้จริงได้กับการเล่นจริงได้ด้วยนะครับกับผู้เล่นคนอื่นนะเริ่มมาเนี่ยบิวของผมไหมครับไม่ต่างอะไรกับที่เอาใช้กับบอทยากสุดเลยนะแบบเดียวกันเป๊ะสร้าง town center ไปใกล้ๆกับทองแล้วก็ไม้นะครับส่งแกะ หาแกะเหมือนเดิมเนาะส่ง scout มานะครับหลังจากที่สร้างคนงานคนแรกเสร็จคนที่2ก็ scout ลงนะครับออก scout เอาแกะมาลง วิ่งทำตามหาฐานศัตรูพร้อมกับหาแกะเปิด vision ทั่วไปนะครับทุกประเทศเขาก็จะทำกันประมาณนี้แหละนะครับเนาะ ไปดูฝั่งของริชาร์ดบ้างเล่นเหมือนที่ผมคิดหรือเปล่านะครับของเขาก็มี scout วิ่งออกหาแกะเหมือนกันนี่ไหม
Polska fi.
ในขณะเดียวกันมันกอเวลาย้อนหลังไม่ได้นะ ใช่ระบบ replay ของ Age of Empires นะครับมีแค่กดหยุดเวลา กด slow เวลาแล้วก็กดเร่งเวลาแต่กรอข้ามย้อนหลังผมอยากจะไปดูใกล้ๆจบเกมทันทีเงี้ยไม่ได้นะครับ แต่ StarCraft 2ทำได้เขาคงจะต้องเพิ่มหรือว่าปรับแต่งอีกเยอะอยู่นะในส่วนของตรงนี้เนาะก็ถ้าเพิ่มตรงนี้มาก็จะดีมากเลยเนี่ย นั่นแหละครับแล้วก็หน้าต่าง HUD ของการคุมเนี่ยค่อนข้างงงๆนะจะพยายามปรับตัวให้ชินแล้วกันนะครับผมชินกับของ StarCraft มากกว่านะจะอ้างถึง StarCraft 2บ่อยหน่อยนะเพราะว่าส่วนใหญ่ว่าเราเล่นเกมสร้างฐานก็จะนึกถึงเกมนี้เกมแรกเลยนะฮะ อ่ะมาดูของ ฝั่งศัตรูนะครับไปกันต่อช้าๆนะครับนี่เป็น slow แบบช้าที่สุดนะครับ
Spehari.
เขาเริ่มส่ง
Ja.
scout ไป ทางฝั่งของรัสเซียนะครับเขาจะมี scout เริ่มต้นมาให้1ตัวเนาะอีกตัวนึงเขาก็สร้างมานะครับเป็น scout 2ตัวแต่ฝั่งของผมเนี่ยเขาจะมีเป็นข่านมาให้1ตัวซึ่งเป็นฮีโร่เนาะมี skill ด้วยนะครับ แล้วก็ scout อีกตัวก็วิ่ง scout ได้เหมือนกันเพราะว่าเป็นม้าเนาะนั่นเองนะฮะนี่คือความต่างของ2ประเทศนี้มาดูอีกหนึ่งความต่างนะครับประเทศ โรมันนะครับโรมันเดี๋ยวชอบสับสนระหว่างโรมันกับรัสเซีย
Ja.
โรมันนะครับเขาจะมีการสามารถที่จะสร้าง prelate หรือว่านักบวชตั้งแต่ต้นเกมได้เลยนะครับผมชอบเรียกว่านักบวชนะ skill ของเขาเนี่ยจะสามารถ buff จะมีออร่าเหลืองๆขึ้นที่ชาวบ้านเนาะ
Reit.
buff ให้ชาวบ้านนะครับเก็บทรัพยากร เร็วขึ้น 40% นะครับจุนักนะครับจะเก็บเร็วขึ้น 40% แล้วก็ จะเก็บเยอะขึ้น 40% เนาะโดยมาตรฐานทั่วไปเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยจะเก็บสูงสุดได้ครั้งละ10ใช่ไหมจะเป็น10ไม้10เนื้อ10ทองอะไรเงี้ยแต่พอได้โดน buff ที่ปุ๊บนะครับก็จะเก็บเร็วขึ้นไม่พอแถมไม่พอเก็บจุสูงสุดขึ้น14ด้วยนะครับจาก10ไป14ทำให้เขาทรัพยากรของเขาเนี่ยสามารถที่จะเยอะกว่า เร่งทรัพยากรได้ดีกว่าหลายๆประเทศได้เลยนะครับแต่ว่า แอบเล่นยากเพราะเราจะต้องคอยกลับมาไล่ buff เรียงตัวด้วยเนี่ย เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ buff เองนะฮะเราไม่สามารถกด auto ได้นะ ถ้าเป็น StarCraft 2มันจะมีแบบคลิกขวาอะไรเงี้ยเนาะเป็น auto ไล่ เวลาใครหมดก็จะไล่เองอะไรเงี้ยไม่ได้มีการเปลือง mana หรืออะไรนะฮะแต่ว่า ต้องกดไล่เองทุกครั้งที่มันหมดนะครับ
Was?
แล้วก็เหมือนจะอยู่ประมาณ30วิทุกๆ30วิต้องกลับมากดแล้วกดกี่คลิกครับดูดิชาวบ้านมีกี่คนก็คลิกไปนะฮะแต่มันจะลำบากแค่ช่วงแรกแหละหลังจากที่เขาได้โบสถ์ได้การอัพยุคที่2ปุ๊บเนี่ยเขาจะสบายขึ้นอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้นเนาะ ตอนนี้เขาก็วิ่ง scout เหมือนเดิมนะครับ มีอะไรแปลกๆอีกไหมอ๋ออีกอันนึงที่แปลกนะครับ Mongol ไม่จำเป็นจะต้องสร้างบ้านแบบนี้ เขาจะไม่ต้องใช้ตึกที่เพิ่มประชากรเลยเพราะว่า Mongol เขาจะมีข้อดีของเขานะครับเริ่มมาปุ๊บเขาจะมีประชากรสูงสุดในเกมให้เลยนะที่200เลยแต่ประเทศอื่นที่ไม่ใช่ Mongol เนี่ย เขาจะเป็นจะต้องสร้างบ้านซึ่ง1บ้านก็15ประมาณ50ไม้นะฮะ
Yeah.
ต่อหลังนะถ้าผมจำไม่ผิด ไม่แน่ใจว่าทุกประเทศเป็น50ไม้เหมือนกันหรือเปล่า คงจะอย่างนั้นแหละนั่นแหละครับแต่ว่า Mongol มันต้องเสีย50ไม้ เขาฟรีตรงนี้ไปเลยนะครับนี่คือข้อดีของ Mongol อีกอย่างแต่ข้อเสีย Mongol ก็อย่างว่าแหละเขาไม่มีกำแพงนะครับเป็นประเทศเดียวที่ไม่มีกำแพงนะ
Ja.
<laughs> โบเบกันบ้านยากมากนั่นเองนะฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราเล่นเป็นสายรุกเหมือนที่ผมชอบเล่นนี่แหละผมก็จะไม่ค่อยอะไรกับบ้านผมจะไปป่วนให้ไม่ให้ศัตรูเนี่ยไปบุกเราแต่เราจะมาบุกศัตรูและให้ศัตรูมากันฐานตัวเองแทนนะ ประมาณนั้นนะครับ
Ritari.
ตอนนี้สเกลเหมือนจะเดินทางสวนกันไปนิดนึงเนาะเขาก็เห็นผมก็เห็นแล้วเขาก็จะพยายามไปหาแกะบ้านผม
Spehari.
ซึ่งแกะของเขาก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้อันตรายนะถ้าสมมติสเกลตัวนี้ตายเนี่ย
Ritari.
บอกเลยว่าแกะทั้งหมดเนี่ยเป็นของผมเลยนะฮะเหมือนเขาเอาแกะไปให้ผมนะ แต่ว่านี่ครับเขาส่งมา2ตัวเลยมาวิ่งหาแถวบ้านผมก่อนเลยกะจะมาตัดแกะบ้านผมนะฮะ
Botskafi.
ผมก็เช่นกันเพิ่งส่ง สเกลของผมไปหาฝั่งศัตรูเหมือนกันแต่เจ้านี่ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะฮะ
Хийх буй.
ตอนนี้ผมลืมนะจริงๆผมควรจะรีบไปหาศัตรูก่อนแล้วค่อยมาหาของบ้านตัวเองแต่ศัตรูก็ทำแบบเดียวกันนะครับเห็นไหม นั่นแหละต่างคนต่างคิดเหมือนกันระหว่างนี้เนี่ยเมื่อกี้ศัตรูวิ่งมาตรงนี้ใช่ไหมครับมันจะมีจังหวะหนึ่งที่ผมเห็น
Морилж байна.
ศัตรูเห็นสเกลศัตรูนิดนึงด้วย แต่ว่าเราจะวิ่งผ่านไปนะนี่เราเห็นแล้วว่าเขามีแกะ3ตัวซึ่งกับผมก็มองว่าปล่อยมันไปเดี๋ยวถ้ามันไปตายกับป้อมผมเนี่ยผมได้แกะฟรีผมก็เลยปล่อยไปนะแล้วก็เลยตัดสินใจไปบ้านศัตรูดีกว่า
Та юу
แล้วก็
Би зочсон.
จังหวะนี้เนี่ยเราก็พยายามวิ่งหาฐานศัตรูด้วยเนาะ มันก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันนะครับ เพราะว่าเราตั้งใจจะบุกก่อนไงเป็นบิวที่ผมตั้งใจว่าจะเป็น Mongol Rush Tower นั่นแหละครับ
Эдүүгээ морилж байна.
ระหว่างนี้เยื้องซ้ายโชคดีมากนะครับเจอ แกะเพียบเลย
Зарлиг ёсоор болгоцоо.
3-4 ตัวทีเดียว
Жарлиг буулгах уу?
อยู่กันจุกเดียวเจอเหล็กด้วยนะครับนี่5ตัวอยู่ตรงนี้
Би зочном.
6ด้วยนะโอ้เยอะมากแป๊บเดียว6ตัวนะครับ วิ่งมาจุกเดียวเลย ส่วนฝั่งนี้โบเบนะครับสเกลวิ่งมาซะลึกเลย โดนหมาป่าไล่นิดนึงซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับดูฝั่งศัตรูดีกว่า มาดูฝั่งของริชาร์ดนะครับริชาร์ดบอกว่ากลับ บุกไปที่บ้านผมนะครับได้มาแค่ เฮ้ยเยอะเหมือนกันนะ 3-4 ตัว4เลยนี่
Reti.
แล้วก็กำลังจะเอาแกะกลับนี่อีกตัวหนึ่งได้3เขาได้7นะครับแต่ผมได้6นะ
Spehari.
โอเคพอผมได้6ปุ๊บเขาเอาสเกลกลับมาปุ๊บระหว่างนี้ผมเห็นละเขาเอาสเกลเอาแกะวิ่งกลับนะครับ ส่วนตัวของฝั่งผมเองอยู่ข้างล่างอยู่เลยผมกำลังวิ่งหาข้างล่างแล้วก็ scout ตัวนี้ของผมนะครับมาเจอฐานศัตรูผมมาแหย่มตรงนี้1ครั้งนะครับเอา scout ที่2มาแตะ1ครั้งเพื่อให้มันแจ้งเตือนแบบนี้ฮะที่ว่าศัตรูเนาะศัตรูจะได้หันมาสนใจ เป็นการเบี่ยงเบนความสนใจคู่ต่อสู้นะครับให้เขามา mark อย่างน้อยก็มาสังเกตดูว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้อะไรเงี้ย เขาจะได้เขว ระหว่างนี้เดียวกันฝั่งนี้ก็บังเอิญมาเจอกับ scout ตัวนี้พอดีแล้วเหมือนเขาจะสนใจข่านเราเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าแกะเยอะนะเขากลัวว่าเราจะได้แกะตรงนี้ไปนี่น่าจะเป็นเหตุผลที่เหมือนเขาจะกลับแล้วเห็นไหมครับ แต่ว่า อยู่ดีๆผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันนะเขาทำอะไรนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะ เขาทำแปลกเขาทำตัวแปลกมากเลยเขาดูผมรู้สึกว่าเขากลับแล้วตอนนี้นะแต่ว่าสิ่งที่เขาทำขอเร่งเวลานะ ผมมามีการแลกแกะตรงนี้นิดนึงเนาะผมจะเอาข่านไปไล่ฮาราศัตรูนะครับก็เลยโอนแกะไปให้ scout เอาแกะไปเก็บนะครับ ระหว่างนี้ข่านก็มายืนรอแล้วมันก็ส่ง scout มา2ตัวเลยมันกะจะมาฆ่าข่านครับ ซึ่งข่านอะไม่ต้องใช้ อะไรสร้างเลยถ้าเขาตายเขาเกิดมาเองได้นะครับแต่ว่าต้องรอประมาณนาทีกว่านะ นาที2นาทีนี่แหละ แต่เขาเกิดเองเลยนะไม่ต้องเสียอะไรนะแล้วเขาก็พยายามที่จะบี้ผมตลอดซึ่งจังหวะนี้นะครับถ้าสังเกตที่บ้านนะผมเกือบจะขึ้นยุคที่2ได้แล้วนะ นั่นแหละครับไม่มีใครกวนบ้านผมเลย เนื้อแกะก็มาเต็มบิวทุกอย่างปกติหมดนะครับเก็บแร่ทองแค่2เนาะ ระหว่างนี้ก็เหมือนจะพยายามเก็บเนื้อต้องตามเนื้อให้ทันเพิ่งเสียเนื้อไปนะครับ ใช้คน5คนในการที่จะอัพยุค2 แล้วก็ไปดูฝั่งศัตรูครับ ศัตรูยังไม่ได้ขึ้นกำลังจะขึ้นนะฮะศัตรูเพิ่งขึ้นนาทีที่4นะฮะซึ่งผมเองก็ไปแล้วครึ่งทางนะประมาณนั้น ก็ไม่ต่างกันไม่แปลกนะครับด้วยความที่การที่จะมีพระตัวนี้มาเนี่ย มันต้องสร้างด้วยราคา100โกเนาะซึ่งเริ่มต้นมาเนี่ยเรามีทอง100แค่นั้นนะครับพอเขาสร้างพระไป1ตัวปุ๊บเนี่ยเขาต้องจำเป็นจะต้องเร่งการเก็บทองให้เร็วที่สุดเนาะ เพื่อที่จะเอาพระเอาทองคืนมาไม่งั้นเดี๋ยวจะตามเขาไม่ทันนะครับจะอัพยุคช้านั่นเอง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเร็วกว่าอะไรแต่ผมรู้สึกว่าการเอาพระมาก่อนน่าจะเร็วกว่าแหละเพราะว่าผมเห็นหลายคนเล่นละเขาก็สร้างพระก่อนตลอดเลยทุกคนที่เล่นประเทศนี้นะ อ่ะไปดูของฝรั่งมานะตัวเองเพิ่งเล่น multiplayer นี่ครั้งแรกนะครับ เพราะเน็ต ping มากเลยกดคลิกขวาลง1ครั้งเนี่ยรอประมาณวิกว่าๆนะครับมันถึงจะเริ่มเดินนะ นั่นแหละ ขนาดว่า ping แค่ประมาณ40กว่าแต่ว่ามันไม่ได้ใช้สายตรงนะครับใช้เป็น Wi-Fi งบไม่มีนะฮะเดี๋ยวถ้างบมีเมื่อไหร่ถ้าพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวผมอาจจะติดเน็ตแยกอีกตัวหนึ่งเป็นของผมไปเลยนะครับ แล้วแม่ผมเองก็ขอให้ผมช่วยจ่าย เน็ตของแม่ฝั่งนู้นอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าถ้าจะให้จ่ายตรงนู้นก็ใช้ที่เดียวไปเลยอะไรเงี้ยผมใช้ Wi-Fi เอาแม่เขาก็ใช้เน็ตสายตรง พอดีบ้านนู้นเขามีพ่อมีแม่ใช้นะครับแล้วก็พี่ด้วยอะไรด้วย หลายคนก็เลยให้เขาใช้บ้านนู้นไปแล้วผมก็ใช้ Wi-Fi แต่ใช้ตัวสัญญาณ Wi-Fi ที่แรงที่สุดเท่าที่จะหามาได้นะมันก็ยัง delay อยู่ดีนะครับนั่นแหละเป็นเหตุผลซึ่งเรื่องอินเทอร์เน็ตไว้แค่นั้นก่อนนะครับนี่เป็น moment ที่ข่านตาย มีโอกาสเมื่อไหร่ถ้าเน็ตผมเป็นสายแลนเมื่อไหร่นะครับผมการันตีได้สัญญาเลย เราจะมาลง multiplayer แบบไลฟ์สดๆกันนะครับ เล่นกับผู้เล่นคนอื่นแบบสดๆเลยนะฮะขำๆมันๆ เฮฮาหัวร้อนไป กลับมากันนะครับ เขาใช้คนทั้งหมด 3 4 5 6 7 คนในการเร่งยุคที่2นะครับเพราะเขารู้เหมือนเขาพยายามเร่งแหละ7คนถือว่าเยอะไปสำหรับผมนะเหมือนเขาพยายามเร่งจริงๆเพราะว่าเขารู้ว่าผมขึ้นยุค2แล้วเขาเหมือนเขาตกใจด้วยนะเพราะผมยุค2ไปตั้งแต่นาทีที่5แล้วมั้ง นั่นแหละครับแล้วเขาก็ฆ่าข่านได้ scout 2ตัวนี้เหมือนกับว่าเพิ่งฆ่าข่านไปนะครับก็วิ่งต่อและ สิ่งที่เกิดขึ้น พอผมรู้ว่าข่านผมตายนะครับ ผมก็เลยเฮ้ยส่งมาสิ <laughs> ผมจะส่งชาวบ้านมา1คนนะครับเพื่อที่จะมาเปิด vision เผื่อว่าเขาบุกมาจะได้เตรียมตัวทันเนาะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะยังคงชะล่าใจนะ จริงๆฝั่งศัตรูวิ่งมาแล้วน่ะ เนี่ยเขามาถึงครึ่งทางแล้วอ้าวแกหยุดทำไมเนี่ย เหมือนเขาหยุดไปช่วงหนึ่งนะครับ เขาวิ่งมาแล้วไอ้ผมก็ชะล่าใจนะครับเมื่อกี้สร้างบิวเสร็จก็เหมือนกับไปสร้าง archery range เนาะ เพื่อที่จะบิวเป็นทหารม้านะครับมันกูไดเนาะทหารม้าธนู แล้วข้อดีของความเจ๋งของ Mongol อีกอย่างก็ทหารม้านะครับเขาจะเดินไปยิงไปได้ถ้าเป็นตัวตีไกลนะ ในขณะที่ประเทศอื่นทำไม่ได้นะครับนี่เขาวิ่งมาได้ไหม scout วิ่งมาตัวเดียวเลยนะครับอีกตัวหนึ่งเหมือนจะแยกออกไป ผมก็รีบบิวแล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับอันนี้คือความเจ๋งอีกอย่างหนึ่ง stop เลยเดี๋ยวจะไม่ทันเอาเพราะศัตรูก็ขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ลง deer stone นะครับในยุคที่2เราจะได้ buff ที่เรียกว่าแยมนะครับ buff ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ทหารม้าทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่วงกลมนะครับ รวมไปถึงชาวบ้านใครก็ตามนะครับที่อยู่ในพื้นที่วงกลมของตัว deer stone เนี่ยจะวิ่งเร็วขึ้น 15% เป็นเวลา 20 วิถ้าอยู่ในวงตลอดเนี่ยก็จะได้ buff ตลอดเลยนะครับจนกว่าจะออกนอกวงเนาะพอออกนอกวงจะเริ่มนับเวลาถอยหลังนะครับ15 วินั่นเองจนกว่าจะหมดเนาะพอเข้าไปในวง town center เอง town center ก็จะมีด้วยนะครับได้แยมมาเหมือนกันเห็นไหมผมก็เลยต้องแบบ จะดีมากครับถ้าเรามี town center ปักทั่วๆ map ในระยะห่างที่พอดีพอดีกันเนาะจะเปิด vision ได้ด้วยแล้วก็จะเป็นการเพิ่ม buff วิ่งเร็วได้ด้วยนะครับบางประเทศก็จะเป็นตีเร็ววิ่งเร็วถึกขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ของ Mongol จะเป็นวิ่งเร็ว 15% พอเรามี buff วิ่งเร็วแบบนี้เนี่ยมันเพิ่งติดออกมาจากตัวแยมเนาะพอผมวิ่งออกตรงนี้มาใช่ไหมซึ่งวงของแยมเนี่ยกว้างมากนะครับพอๆกับทั้งฐานได้เลยนะถ้าวางตรงกลางฐานเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบ buff ได้เพื่อน buff ให้คนงานได้ด้วยนะครับ เวลาม้าผมวิ่งมาอย่างเงี้ยจะออกไปลุยอย่างเงี้ยมันมาถึงตรงนี้เนาะ15 วิก็เพิ่งวิ่งออกมานะครับ buff ยังติดอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็จะทำให้เราสามารถที่จะ ไล่ไข การวิ่งไปยิงไปเนี่ยมันคือการ ภาษาทางการของหมู่ RTS นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาจะเรียกว่าการไขนะ นั่นแหละครับวิ่งไปยิงไปเนี่ยสบายๆได้ ทำให้เขาเสีย scout หนึ่งตัวฟรีๆโดยที่ scout ฝั่งศัตรูทำอะไรผมไม่ได้เลยนะ วิ่งเข้าป่าเนี่ย vision จะมองไม่ค่อยเห็นเลยนะ moment ตรงนี้เนี่ย นี่คือความเจ๋งของ vision นะครับซึ่ง StarCraft 2ทำตรงนี้ก็ดีเหมือนกันแต่ผมมองว่า vision โดยการด้วยความที่แบบ เกมเมื่อก่อนนะครับต้นไม้มันเยอะเนาะ ความเป็นต้นไม้มันสูงเนี่ยมันทำให้เรื่องของความหลากหลายของ vision หรือว่าการมองเห็นของตัว unit เนี่ยมันค่อนข้างหลากหลายขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูในมุมมองของผมกันนะครับเห็นไหมครับผมไม่รู้เลยว่าที่ผมยิงไปเมื่อกี้เขาตายหรือเปล่า ผมต้องวิ่งกลับไปดูว่าเขาตายจริงไม่งั้นเขาจะวิ่งกลับไปฐานผมเนาะหรือเขาจะอาจจะรอดแล้วไปวิ่งเปิด map อะไรเงี้ยทำให้ผมพลาดโอกาสที่จะไล่อีกตัวไปนะครับจังหวะนี้เนี่ยผมสามารถที่จะวิ่งไล่อีกตัวก็ได้นะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาตายไหมไง มันแย่ตรงนี้แหละ แต่มันก็สนุกดีนะครับสมจริงดีนะก็เลยต้องวิ่งกลับมาพอดูว่าเขาตายถึงจะวิ่งกลับมาไล่อีกตัวต่อ และในขณะเดียวกันเขาไม่ควรจะวิ่งกลับนะเขาควรจะวิ่งยาวถึงบ้านเลยแต่ว่าเขานึกว่าผมกลับ เขาก็คงจะคิดว่าผมกลับเหมือนกันเพราะผมเข้าป่าต้นไม้ตรงนี้บังนะ เขาก็เลยวิ่งออกมารับ damage ฟรีๆไปต่างคนต่างแยกย้าย เพื่อนะโอเค ในขณะเดียวกันกลับไปที่ฐานศัตรูครับศัตรูตอนแรกเนี่ยเห็นไหมครับอีกอย่างหนึ่งความเจ๋งของโบสถ์ตัวนี้เนาะหลังจากลงเสร็จปุ๊บนะครับหลังจากอัพยุค2เรียบร้อยแล้วถ้าเขาเลือกเป็นโบสถ์นะฮะเขาเอาพระที่เขาสร้างเมื่อกี้ใส่เข้าไป รอบๆของพระจะได้ออร่านะครับออร่าที่เขากดทีละตัวเนี่ยไม่ต้องไล่ละจะได้ทุกตัวเลย
Ja, Inti.
เขาตั้งผิดไปหน่อยด้วยนะครับระหว่างนี้มันจะมีการเปรี้ยงปร้างเกิดขึ้น นั่นแหละครับ archer ผมออกมารัวๆเลยนะฮะ ตอนนี้ผมมี archer ที่เป็นม้า4ตัว scout มันไม่มีแล้วมันโดนปิด vision นะครับมันไม่รู้แล้วว่าผมทำอะไร
Du bedarfest res?
เพราะงี้ มันพลาดหนักมากที่มันเสีย scout ช่วงต้นเกมไปนะครับระหว่างนี้เนี่ยผมสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ที่เหมาะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ผมทำอะไรนะ <laughs> อ่ะแผนเกรียนๆของเรากำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วแล้วมันง่ายขึ้นเยอะเลยนะฮะ ด้วยความที่เขาเสีย scout ไปนะครับ มาดูกันยังไม่จบเรื่องนี้เนาะออร่าเป็นวงนะครับวางตรงนี้พลาดนิดหนึ่งนะพลาดมหันด้วย สังเกตดีๆว่ามัน buff มันโดนแค่
Arenti.
อย่างคนขุดเก็บไม้ครับเขาควรจะย้ายคนเก็บไม้มาไว้ตรงนี้นิดนึงเพื่อให้เข้าในวงเนาะเห็นไหมหรือในขณะเดียวกันเขาอาจจะย้าย ตัวปักตัวนี้ครับปักตัวยุคเนี่ยไปสร้างใกล้ๆตรงกลางฐานแม่หน่อย มันก็จะได้ buff เนี่ยมันจะค่อนข้างเยื้องมาทางทองเยอะไปหน่อยนะ ใช่ มันควรจะได้ทั้งฐานเลยนะครับ และระหว่างนี้ผมก็มากวนๆมันนะฮะ ด้วยจำนวนจริงๆทหารม้าธนู4ตัวเนี่ย damage ยังเข้าไม่หมดกับ1 archer นะครับต้องประมาณ 5-6 ตัวนะแล้วยิงพร้อมกันฟึบเดียวได้1ตัวเลยแล้วก็วิ่งครับแล้วก็ถอยเข้าแล้วถอยเข้าแล้วถอย แต่ว่าผมทราบไปหน่อย4ตัวเข้าซะแล้วนะ
Du bedarfest res?
อยากรู้เหมือนกันว่าพวกมันจะทำยังไง เพราะว่าผม ไม่รู้สิครับอยากลองบางทีก็อยากลองอะไรแปลกๆเห็นไหมครับผมออก fog ไปเนี่ยเขามองไม่เห็นแล้วนะ ถ้าเราไปดูฝั่งผมเสียดายเกมมันย้อนเวลาดูไม่ได้เนาะ ผมมาแล้วครับ <laughs> ตรงนี้ก็มีการ สร้างแบบเนียนๆนะฮะ เราเริ่มลง outpost แล้วแผนของเราเริ่มดำเนินการแล้วครับผมส่งชาวบ้านมาเรื่อยๆแล้ว ธนูก็ออกมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว ตอนนี้เอาไปแค่2คนใช่ไหม เหมือนเอามาคนเดียวซะด้วยโอ้ซ่ากว่าอีกปกติจะต้องเอามา2คนแล้วเนี่ย อ่ะตามนั้นครับทำไมถึงเอามาคนเดียวก็ไม่รู้นะผม archer มาเรื่อยๆนะครับ อันตรายมากนะครับเอาไปคนเดียวถ้าสมมติ
Гэж байна уу?
พวกมันมี scout อยู่อย่างที่บอกอะถ้ามันมี scout อยู่มันเห็นผมสร้างนะมันเอา scout มาปั่นได้เนี่ย มันทำให้มันที่จะแบบ reaction ทันนะเนาะแต่ scout มันตายอย่างที่บอกมันพลาดแล้วนะครับ ไม่มีใครคอยแจ้งข่าวนั่นเอง ว่าเกิดอะไรขึ้นรอบๆบ้านตัวเองบ้าง ก็กำลังเสริมมารัวๆนะครับนี่ดูแบบ slow มากๆเลยนะแปลภาคไม่ทัน <laughs> ก็มาเจาะค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันนะครับ ความยาวของด่านนี้เนี่ยแค่ประมาณ16 นาทีนะ แต่ว่าไปด้วยความเร็วช้าๆเนาะตัวออร่าอย่างที่บอกครับเนี่ยเขาเอาคนไปเก็บไม้ฝั่งนู้นมากๆเลยแหละในขณะเดียวกัน ตรงนี้เขาไม่ได้เก็บนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆครับของ เกมสร้างฐานแบบที่เป็นพวกสมัยเมื่อก่อนที่มีต้นไม้เยอะนะ พวกสงครามโลกอะไรเงี้ย เมื่อก่อนนะครับ ก็เวลาเราเก็บต้นไม้เก็บทรัพยากรที่เป็นต้นไม้นะครับ เวลาเราสั่งให้ชาวบ้านเก็บมันจะเป็นอย่างนี้เสมอเลยชาวบ้านเขาจะแบบเราจะ mark เป้าอัตโนมัติอย่างนี้ไว้ใช่ไหม ชาวบ้านเกิดมาก็จะไป รุมกันที่ต้นไม้ต้นเดิมๆจนกว่าต้นนั้นจะเต็มนะครับเขาถึงจะย้ายไปต้นอื่นเนาะทำให้ต้นแรกๆเนี่ยมีการเก็บเยอะที่สุดพอเก็บเยอะที่สุดไปเรื่อยๆมันก็จะล้วงนะครับ ทำให้เกิดเป็นเหมือนวงรีขึ้นมานะครับกลายเป็นเหมือนช่องว่างเป็นห้องห้องหนึ่งแบบนี้เนี่ย ระหว่างด้านข้างอะครับต้นด้านข้างไม่ได้ถูกตัดเนาะ ทำให้เราไม่สามารถมองเห็น ด้านล่างตรงนี้เลย หรือข้างบนถ้าไม่มีฐานสองฐานนี้นะครับมันก็จะมืดมากยิ่งไม่มีสเกลนะแล้วดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ผมเริ่มสร้างป้อมอยู่ด้านหลังแนวต้นไม้ของเขาเพราะผมรู้ ว่าเขาเก็บต้นไม้ตรงนี้ นี่ครับจากการที่เราเอา archer มาบุก เรามองเห็นว่าเขาเก็บไม้ตรงนี้ ผมรู้เลยว่าตรงนี้เขามองไม่เห็น ผมก็เลยส่งชาวบ้านมาเนียนๆอีก2คนนะครับจากที่แบบ ไปบิวข้างบนละ ระหว่างที่ผมสร้างป้อมเสร็จผมก็เอาชาวบ้านที่มาสร้างเมื่อกี้เข้าไปข้างในก่อนนะยังไม่ทำอะไรแล้วก็กดอัปเกรดเนาะรอให้อัปเกรดเสร็จมันจะได้ป้อมจะได้ยิงได้นะถ้าไม่มีใครอยู่ข้างในป้อมเนี่ย พวกมันอาจจะเอานักธนูออกมาเผาก็ได้นะ มันเล่นมันได้ธนูผมไปคนหนึ่งครับ ด้วยความที่ทราบไปนิดนึงนะหลังจากที่ข่างเกิด ป้อมข้างล่างเสร็จละมันยังไม่รู้เลยว่าป้อมนี้เสร็จแล้ว มีความเนียนนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะอัพ แล้วผมก็จะเอาสองคนนี้เดินมาสิเฮ้ย <laughs> เนี่ยแหละครับแล้วก็ก่อนจะมาตรงนี้เนี่ยผมไม่ชัวร์เนาะเขาอาจจะมีการส่งชาวบ้านมาเก็บสัตว์ตรงนี้ก็ได้ก็เลยแบบตั้งป้อมตรงนี้ก่อนนะครับสร้างตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็ขึ้นไปสร้างข้างบนเนาะจริงๆเราเดินตรงนี้ลัดมาตรงนี้ก็ได้นะเพราะตรงนี้เราจะมองเห็นอยู่แล้วเนาะ เราปลอดภัยกว่าด้วยซ้ำแต่ผมก็กลัวว่ามันจะเห็นผมตรงนี้ไงแต่ลืมไปว่าตรงนี้เป็นเนินนะฮะ เยื้องๆหน่อยเนี่ย เขาจะอยู่ต่ำกว่านะครับ พอถ้าตรงนั้นเสร็จผมก็มาสร้างตรงนี้ผมจะใช้จุดบอดของแนวต้นไม้นะครับ ในการที่จะทำอะไรบางอย่างใกล้ๆฐานเขา และยิ่งเรารู้ว่าเขาไม่มี scout แบบนี้บอกเลยฮะหวาน เขาควรจะสร้างพอเขาเสีย scout ไปนะเขาควรจะสร้าง scout มา1ตัวเนาะอย่างน้อยต้องมี1ตัวนะครับแล้ววิ่งตลอดมันก็จะแอบยากนิดนึงเนาะเราก็ต้องแบบคุม unit ตลอดนะอาจจะกดให้มัน shift ค้างแล้วก็สลับไปสลับมาบ่อยๆ อะไรอย่างนั้นหรือไม่มันจะมีปุ่ม patrol ในภาค3เหมือนภาคนี้เขาไม่ได้ทำปุ่ม patrol ไว้นะครับไม่มีนะ ปุ่ม patrol StarCraft 2ก็มีนะครับปุ่มที่ทำให้เขาเดินลาดตระเวนไปมาตามจุด2จุดที่เรา mark ไว้นะ เขาก็จะเดินสำรวจตลอดเวลาโดยที่เรากดแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วพอป้อมนี้เสร็จปุ๊บอัปเกรดเสร็จผมก็เอาอีกคนหนึ่งออกวิ่งไปข้างบนนะครับจริงๆอ่ะกะจะให้เขามาข้างบนนี้แล้วมาสร้างข้างล่าง แต่บังเอิญไปกดโดนไม้เมื่อไหร่ไม่รู้นะฮะก็เลยไปตัดไม้เพลินๆเลยแล้วก็ไม่มาซ่อมสักทีนะไม่มาสร้างสักที บ้าบอมากนะชาวบ้านคนนั้นผมก็เลยงงว่าทำไมเขาไม่มาสักทีอ๋อเก็บไม้อยู่ นั่นแหละครับ สองคนนี้ใกล้เสร็จแล้วครับเห็นไหมครับผมสร้างเพลินเลยเขาไม่มีใครกวนอันนี้ก็ได้ธนูเรียบร้อยแล้ว และทุกป้อมอย่างที่บอกได้ buff unit ทุกตัวที่อยู่ในอาณาเขตป้อมวิ่งเร็วนะ แล้วก็พอสร้างตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาเพิ่งจะรู้ตัวว่าผมสร้างป้อมตรงนี้เพราะธนูมันลอยไป โดนชาวบ้านเห็นไหม เขาเสียชาวบ้านฟรีโดยที่ไม่รู้ตัวเลยครับ <laughs> ฝั่งข้างบนเองก็เช่นกันนะเริ่มเอาชาวบ้านมาแล้วแต่โดนหมาไล่ตัวนึง โคตรปัญหาเลยครับจริงๆเวลาพวกหมาป่าพวกเนี้ยถ้าเราเจอฐานศัตรูแล้วเนี่ยเราควรจะไล่ฆ่าหมาป่าตั้งแต่เรามา scout แล้วนะครับเอา scout ไล่เก็บเลยหรือไม่ก็เอา scout ตีเขาหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เอา scout วิ่งตลอดวิ่งหาแกะไปแล้วก็ลากหมาป่ากลับบ้านไปด้วยป้อมที่บ้านจะช่วยยิงเองนะฮะ แต่ว่าต้องคุมตลอดนะนี่ครับพอเขารู้ว่าผมมีป้อมตรงนี้เอานักธนูทั้งหมดมาลุมยิงนะแต่นักธนูเนี่ยปกติ damage อยู่ที่5นะครับแต่พอยิงใส่ฐานเนี่ยจะตก damage ฐานลูกละ1เองนะครับยิงเบามากแล้วเขาก็เลยต้องส่งชาวบ้านมามี Man-at-Arms ด้วย อะชาวบ้านหมดเลยครับ พอเขาส่งคนงานมาแบบเนี้ยข้อเสียก็คือไม้เขาขาดนะครับเขาขาดช่วงไม้ไปละไม้เขานิ่งเลยไหม และจังหวะนี้เขาธนูมาเยอะผมก็รู้ว่าผมสู้กองทัพธนูไม่ได้หรอกแต่ก็ยังแย่มๆนะเสียม้าไปฟรีๆ2ตัว 2-3 ตัวได้ ป้อมนี้พลาดไปครับแต่เขายังไม่รู้ ว่ามีป้อมล่างด้วย เพราะผมยังไม่ได้อัพ <laughs> เสียป้อมบนไปแต่เขาไม่รู้ว่ามีป้อมล่างไหมอย่างที่บอกครับตรงนี้เขาพลาดนะเนี่ยถ้าเขามีป้อมตรงนี้อีกป้อมนึง ใช่กันไว้นะครับเพราะตรงนี้มีเนื้อเขาก็เห็นแหละเขาเห็นนะครับตรงนี้มีเนื้อเขาก็รู้แบบว่าเนื้อ ตรงนี้สักวันหนึ่งเขาก็ต้องมาเก็บเนื้อนี้ถ้าเนื้อข้างในหมดเขากลับไม่สร้างป้อมกันเนื้อตรงนี้เลยนะครับ แต่เขาเพิ่งมาเห็นนะ มาเห็นในจังหวะที่ผมกำลังเอาคนเข้าไปเรียบร้อยแล้วแล้วกำลังอัพก็เลยรีบเอาชาวบ้านเข้าแล้วก็ เก็บชาวบ้านได้มากที่สุดนะเอามาหมดเลยนะ ชาวบ้าน10 กว่าคนนะครับที่เก็บมา แล้วก็ธนูข้างหลังพยายามมาหยอด พอผมรู้ว่าเขาเอาธนูลงไปข้างล่างผมก็เลยข้างบนเข้าครับวุ่นวายมากป้อมตรงนี้ก็ต่อไป ตอนนี้คือฐานศัตรูพลาดแล้วนะครับ ถ้ามองในมุมผมเนี่ย ผมก็จะพยายามจะลงเรื่อยๆนะครับ ข้างหลังนี่เอามากันเบอร์รี่ชัดๆเลยนะครับ ยังไม่ได้คุมนะลืมดู ก็เห็นว่าแบบไม่มีอะไรคงไม่อัพแหละอะไรเงี้ย เขาพยายามจะเก็บ เหมือนเขาไม่คิดจะไปเก็บเบอร์รี่เลยนะครับถ้าพูดถึงความเร็วในการได้เนื้อที่เร็วที่สุดก็คือพวกเนื้อสัตว์เนื้อแกะเร็วสุดนะครับรองมาก็จะเป็นเนื้อกวางนะฮะรองต่อมาก็จะเป็นเบอร์รี่นะครับส่วนช้าสุดก็คือฟาร์มนะ ถ้าผมเลี้ยงไม่ผิดนะปกติผมใช้แกะตลอดนะเพราะเร็วที่สุดนะแล้ว Mongol เขามีเหมือนเป็นกรงเลี้ยงแกะเนาะจะเกิดทุกๆ120 วินะครับแต่ต้องเสียไม้ในการสร้างแค่นั้นเองแต่ไม้ก็เยอะเหมือนกันนะ แล้วนี่ครับผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน ว่าเขารีบยิงไปทำไมเนาะ เนี่ยครับยิงเข้าทีละ100 1ทีละ1ด้วย4 5 6 7ก็เข้าวิละประมาณวิละ7นะ ใช่แล้ว100 กว่านี่คือต้องยิงเป็นตั้งหลายครั้งนะครับระหว่างนี้ก็ผมก็บิ้วรัวๆเลยเนาะผมก็ไม่รู้ว่าเขากำลังบิ้วอะไรอยู่ตอนนี้นักธนูมาเรื่อยๆเลยฮะ ใช่จังหวะนี้เขาเหมือนจะขาดเนื้อ นักธนูของเขาเนี่ยใช้30เนื้อเองเหรอ ถูกมากทำไมเขาสร้างแค่ฐานเดียวล่ะอีกฐานหนึ่งเขาไม่ได้สร้างครับน่าจะกดไม่ทัน เขาควรจะบิ้ว2ฐานนี้รัวๆนะเนี่ยเนื้อ100 กว่าละ อาจจะเก็บเนื้อไว้สร้างอย่างอื่นฮะไปดูแป๊บ เขาน่าจะ build Man at Arms ด้วยผมเดานะ หรืออาจจะเอาไปแน่นอ๋อนี่ครับเขาไปคิวชาวบ้านเยอะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสียนะครับการที่เรา queue up เนี่ยข้อดีคือมันจะต่อเนื่องเนาะแต่ข้อเสียคือทุกครั้งที่เรากดสร้างมันจะไปอยู่ในคิวทุกครั้งที่เราไปอยู่ในคิวเนี่ย1 unit ตรงนี้ครับเนื้อที่เสียไป50เนี่ยมันจะไปตุนอยู่ข้างในนี้แล้วพระมาอีก2นะครับเขาเสียไปอีก200ละในขณะเดียวกันเนี่ยเขาสามารถเอา200นี่ไปทำอย่างอื่นได้นะ แต่ว่าทองเขาพันกว่าแล้วแหละ แทบไม่ได้ใช้เลยนะ อีกอย่างหนึ่งที่ ทำให้เขา ตีผมไม่ค่อยเข้าเพราะเขาไม่ได้อัปเกรดนะครับ เขาขึ้นยุค2แล้วไม่ใช่หรอ ถ้าขึ้นยุค2แล้ว อ๋อไม้เห็นไหมครับเขาขาดไม้ ไม้เขาไม่แทบไม่ถึง150เลยนะเขาเอายิ่งเอาไปสร้าง archer ด้วยไหมเอาไปบิวนั่นบิวนี่นะไม้เขาไม่เคยถึง150เลย จริงๆถ้าเขาสร้าง blacksmith อัปเกรด damage อัปเกรดเกราะก็ได้ มันก็จะทำให้ผมยิงไม่เข้านะครับเพราะธนูเนี่ยเขาแทบไม่มีอะไรต้านเกราะเลยเนี่ย แล้วยิ่งเขาบิวธนูมาเรื่อยๆแบบนี้ เหมือนเขาพยายามจะออกมากันบ้านตลอดนะครับโดยที่เขาไม่ได้สนใจเลยว่าจำนวนมันมีผลต่อการทำ damage ด้วยนะพยายามเอา Man at Arms มา tank Man at Arms ก็ไม่ได้อัพนะครับมันจะเป็นอะไรที่ไม่ได้อัพหมดเลยเพราะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ผมจะลง blacksmith ไว้ที่บ้าน นี่ไงแล้วเรากำลังอัพผมเพิ่งอัพ damage ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ธนูผมยิงแรงกว่าและที่ผมอัพเกราะให้กับนักธนูด้วยนะครับ นักธนูทั้งหมดตัวตีไกลทั้งหมดสิใช้คำนี้ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นแบบเดินเท้าหรือแบบเดินม้านะฮะ ก็จะมีเกราะหนาขึ้นตีแรงขึ้นเหมือนเราอัพใน StarCraft ครับ อารมณ์แบบเดียวกันเลย นั่นแหละก็เลยรีบอัปเกรดไปด้วยนะฮะ พอผมอัพเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะรู้เลยผมรู้ตัวแล้วผมได้เปรียบละ เราก็เลยแบบจังหวะเดียวกันก็สร้างป้อมเรื่อยๆนะฮะชาวบ้านก็ไม่เคยอยู่เฉยนะ ตรงนี้พังจะไม่เอาใหม่นะฮะจังหวะนี้ชาวบ้านสร้างส่งคนเข้านะครับมันก็จะพยายามเอาป้อม ของรัสเซียก็เจ๋งดีนะครับเลือดป้อมเยอะมาก 1,000 แต่มันใช้เวลาสร้างนานเนาะตามจำนวนเลือดป้อมผมก็พันอยู่อะ วัด ดาวเกาะ50เอาเท่ากันเฮ้ยป้อมของประเทศอะไรนะที่มันจะเลือดเยอะไม่ใช่ของรัสเซียเอ้ยรัสเซียละ ไม่ใช่ของโรมันเนาะ นั่นแหละครับ ในขณะเดียวกันมันจะพยายามสร้างผมก็พยายามสร้างผมก็เลยเอานักธนูผมซึ่งวิ่งไวกว่านะครับเข้าไปเคลียร์ชาวบ้านมันก่อนเลย และจังหวะที่มันพยายามจะเอามาเข้าชาวบ้านผมด้วยความที่มันวิ่งช้ากว่าเนาะผมก็เลยเอาม้าที่ผมวิ่งไวกว่าเนี่ยแหละเข้าแทรกนะครับ แล้วก็ไปปั่น Man at Arms จังหวะที่ Man at Arms กำลังแทงกับม้าอยู่ก็เอานักธนูไล่เก็บชาวบ้านนะครับข้างหลังก็พยายามจิ้มนักธนูที่เป็นม้าผม อย่างที่บอกแหละมันยิงรัวก็จริงแรงก็จริงนะครับแต่ว่าเขาจะบางกว่าถูกกว่าก็จริงแต่เขาจะบางกว่านะครับบวกกับ นั่นแหละผมอัพ damage อัพเกราะมาแล้วเนาะ อัพเกราะมาแล้วทำไมยังเป็นศูนย์อยู่ล่ะ ให้ตายสิ นี่อัพมาแล้วเหรอแสดงว่าเกราะเขาติดลบหรือเนี่ย บางมาก นั่นแหละครับ อึ๊บ ดูตรงข้างบนเปิด vision ไว้เรียบร้อย ข้างล่างก็เงียบมาก พยายามมาเก็บไม้ตรงนี้ป้อมพังก็ไม่เป็นไรนะครับข่านผมเพิ่งตายไปเมื่อกี้เกิดมาอีกแล้วระหว่างนี้เนี่ยผมก็มีการแอบลงเป็น ทหารม้านะครับ เป็น stable เป็นลงม้าเนาะแล้วก็สร้างม้าหอกมามีอยู่บ้าน2ตัวลืมอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยเอ้ยเอาไปดิเฮ้ย <laughs> ทำไมผมโง่อย่างนี้เนี่ย ตายละ ดูดิฮะแล้วก็ที่บ้านผมก็พยายามที่จะหันมาดูแลที่บ้านตลอดนะครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นตรงนี้เนาะแล้วก็ ด้วยความตรงนี้พังนะครับหมั่นไส้ศัตรูก็เลย อดไม่ได้เอามาแหลกลงตรงนี้เลยก็กะจะเอาฐานราบนะครับเพราะฐานราบมันวิ่งช้าเนาะมันมาสร้างตรงนี้เลยให้มันเกิดตรงนี้เลยนะฮะ ริชาร์ดได้ขึ้นยุค3แล้ว ผมยังอยู่ยุค2เลยแต่ผมเอา unit มาลงรัวๆเขาพยายามจะเน้นยุค3หวังว่าจะอาจจะสร้างพวกปืนใหญ่พวก siege building siege unit นะครับ เพื่อเข้าทำตึกผมเนาะ เพราะผมเล่นป้อมใช่ไหมมันกะจะเอาหยอดใส่นั่นแหละแต่ว่ามันอาจจะช้าไปนะครับถ้าเราไม่ได้การบ้านมากพอ ถ้าผมล้วงได้ตั้งแต่แรก ล้วงชาวบ้านล้วงอะไรก็ตามนะครับล้วง unit ตรงนี้สังเกตดีๆนะบ้านของเขาเนี่ย ไม่มี unit army เหลือเลยนะครับเหลือแต่ชาวบ้านก็เลยกดยอมแพ้ไป ในที่สุดนะครับยังไม่ทันได้เอาฐานราบออกมาเลย ให้ตายสิคืนนี้ต้องกินลาบมันคนละลาบแล้ว โอเคประมาณนี้ครับท่านผู้ชม เอาไปใช้จริงได้นะแต่ว่าอาจจะมีพลิกแพลงขึ้นไปยุค2นิดนึงเนาะเพราะยุค1ไม่การันตีนะครับมันต้องใช้เป็น บิวแบบฐานหอกที่เป็นม้าอะไรเงี้ยซึ่งบางทีเราต้องใช้แรงในการที่จะเคลียร์ scout ด้วยเพราะถ้าจะเอาหอกจิ้ม scout มันวิ่งทันนะ มันวิ่งทันนะครับแต่ว่าต้องมี buff ของป้อมช่วยซึ่งอันนั้นก็ต้องขึ้นยุค2อยู่ดี <laughs> เห็นไหมเพราะถ้าเป็นคนเล่นเนี่ยเขาจะไคเก่งกว่าบอทเนาะจริง AI ก็เก่งแหละแต่แบบมันจะมีความตายตัวของบอทอยู่ นั่นแหละครับแต่พอเป็นคนเนี่ยยังไงยังไงขึ้นยุค2ก็จะได้เปรียบกว่านะครับผมก็เลยคิดว่าเราไป rush เอายุค2ดีกว่านั่นเองนะครับ ประมาณนี้ขอบคุณมากครับทุกคนที่มาสนุกสนานกันเนาะ หวังว่าตัว replay ย้อนหลังตัวนี้จะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับนี่เป็นการอธิบายเป็นการแบบ ทำอะไรแบบนี้ครั้งแรกอีกแล้วนะครับปกติไม่เคยทำเลยเห็นช่องฝรั่งเขาทำว่าน่าสนุกดีนะอะไรอย่างนี้ลองมาทำบ้าง <laughs> แค่นั้นเองนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่มาอีกครั้งสำหรับเกมฟรีนะฮะเดี๋ยวยังไงลุยกันต่อคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวมีอะไรมานำเสนอก็จะมาให้อีกนะอยากจะแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยเนาะ สวัสดีครับคลิปนี้หนีไปพักเสียงก่อนบ๊ายบายจ้ะ